ว่าที่ร้อยตรีพิรุณ เหมรักษ์ กระผมนายพิสัน เรื่องจำนงคลังจังหวัดระยอง ในนามของส่วนราชการรัฐ ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ จากปัญหาสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวขึ้นช้าๆตั้งเผชิญ กับความไม่แน่นอนของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมทั้งการสินค้า โภคภัณฑ์ในตลาดโลก ภาระหนี้สินครัวเรือนและธุรกิจที่อยู่ในระดับสูง ซึ่งเป็น
นี้นะครับ อันนี้ในส่วนของภาครัฐเองนะครับก็ น่าชื่นชมยินดีนะครับว่าส่วนราชการเขามีความ จริงจังจริงใจที่จะมารับทราบเศรษฐกิจไทยและเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับนำทีมโดยท่านปลัดจังหวัดท่านที่เห็นตรงนี้ก็มีท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านแรงงานจังหวัดท่านธนรักษ์จังหวัดและอีกหลายท่านนะครับท้องถิ่นท่านประชาสัมพันธ์ท่านหลายท่านนะครับวันนี้ในส่วนของภาครัฐ ในส่วนของภาคเอกชนก็ที่เห็นจากการกล่าวรายงานของท่านคลังจังหวัดนะครับนับว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งนะครับที่ทุกท่านในช่วงเห็นปัญหาต่างๆชัดเจนยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของระบบสาธารณสุขนะครับ การขาดภูมิคุ้มกัน ความ
ผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาคการผลิตธุรกิจและการดำรงชีวิตของประชาชนในวงกว้าง ทำให้เศรษฐกิจและความผันผวนของตลาดทางการเงิน รวมถึงความขัดแย้งของชาติมหาอำนาจทั้งในเรื่องของสงครามการค้าเทคโนโลยีผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานการผลิตและมีผลต่อผลิตภัณฑ์ มวลรวมของประเทศซึ่งสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจ 165 มีแนวโน้มที่จะขยายตัวในอัตราร้อยละ 3.5 ถึง 4.5 ซึ่งจะขยาย
นะครับ จะได้เล่าในเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจไทย แล้วก็เศรษฐกิจใน3จังหวัดเนี้นะครับ ให้ท่านผู้เข้าฟังต่อด้วยนะครับ นะครับเป็น QR code ทั้งหมด นะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นตัว PowerPoint วันนี้นะครับที่ผมใช้นะครับ แล้วก็อันที่สองอันนู้นเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะครับ เพราะว่า ทุกเช้านะครับ ด้วยนะครับ9 โมงเช้าเนี่ยนะครับต้องเห็นแล้ว นะครับ แล้วก็
จากการกล่าวรายงานของท่านคลังจังหวัดนะครับนับว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งนะครับที่ทุกท่านในช่วง
ที่อยู่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ซึ่งเป็นฐานการผลิตและการลงทุนขนาดใหญ่ของประเทศ และของภาคตะวันออก ขณะเดียวกัน จำนวนประชากร